สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำยำมาม่า อีกแล้วนะคะยำมาม่าวันนี้ใส่ เล็บมือนาง ใส่ไส้กรอกแดง และมีแครอทเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็ ขึ้นช่ายนะคะ น้ำยำเป็นน้ำยำที่เราทำไว้ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์แปะสูตรให้ใน ช่องคอมเมนต์นะคะ ก่อนอื่นเราก็เอาเส้นลงไปยี ในน้ำยำก่อนนะคะ ยีให้เข้ากัน เส้นของเราลวกไว้ค่อนข้างจะนาน อุ้ย ใส่ ไส้กรอก ใส่ เล็บมือนาง คนทุกอย่างให้เข้ากัน และ แต่งสีสันด้วย ขึ้นช่ายและ คนเลยค่ะ ชิมรสนะคะ ถ้าไม่พออะไรก็เติมนั้นค่ะ และสำหรับหน้าตายำที่เราทำเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ แซ่บเวอร์ค่ะ